ด่วนโลกกำลังวิกฤตด้วยภัยสงคราม ขอเชิญรวมโครงการสวดมนต์ภาวนาอธิษฐานจิต เพื่อรวมพลังจิตตานุภาพสร้างสันติภาพสู่สันติสุขโลก เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในวันที่ เก้า เดือน เก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มงาน สิบหกนาฬิกา เริ่มสวดมนต์ สิบแปดนาฬิกา โดยสมเด็จพระสังฆราช ดอกเตอร์วาสกา คูเว มหินทราวันสะ มหานายกะ เถโรประมุขสูงสุดของอมรปุระนิกาย และพระเดชพระคุณพระราชภัทรธรรมเมธี เจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานพิธีฝ่ายสงฆ์ ณ ลานพระพุทธมหาธรรมราชา ตำบลเสดียง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สามเณรีอรุณรัตน์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หก เก้า หก สี่ แปด สอง คุณจอย ศูนย์ หก หนึ่ง สาม ห้า หก เก้า เก้า หนึ่ง สี่ และคุณพัฒน์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง หก หก เก้า สาม หนึ่ง อย่าพลาดร่วมสวดมนต์ภาวนาอธิษฐานจิต เพื่อรวมพลังสร้างสันติภาพสู่สันติภาพโลก ในวันที่ เก้า เดือน เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ลานพระพุทธมหาธรรมราชา จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
วายนบขึ้นวางเกิงกลางเก้ากระหม่อม มุงกาของแต่จอมปฐมบรมสีขาบลงที